สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน วันนี้ก็ มีกองทุนรวมนะครับ ที่จะประกาศจ่ายปันผลขึ้น XD นะครับวันที่ 5 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ5ทับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่ง มันจะผิดพลาดได้นะครับเดี๋ยวเราเช็คกันก่อนนะครับ ในส่วนของ กองทุนรวมนะครับ วันที่ 5 มิถุนายนนะครับ อันนี้มันผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้มัน เดือน อ๋อเขาขึ้น XD ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ 5/6/68 นะครับก็คือ กองทุนรวมนะครับ MJLF นะครับกองทุนรวมสิทธิการเช่านะครับ อสังหาริมทรัพย์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ แล้วเขานะครับ จ่ายปันผลนะครับขึ้น XD ปีหนึ่งก็ประมาณ 4 ครั้งนะครับ แล้วก็จ่ายปันผลครั้งที่1เนี่ย12 มีนาที่ผ่านมาเนี่ย19 สตางค์ครึ่งนะครับ คราวนี้5 มิถุนาที่ผ่านมาก็ 15 สตางค์นะครับผมคิดจากเรทต่ำสุดก็คือ 15 สตางค์ 15 สตางค์ ต่อหน่วยลงทุนหรือต่อหุ้นเนี่ยนะครับถ้าเราเอาคูณ 4 ก็คือ 4 ครั้งนะครับมันก็จะเท่ากับประมาณ 60 สตางค์นะครับ60 สตางค์ถ้าเราคิดจากราคา นะครับ3.92 บาทเนี่ยนะครับก็จะคิดเป็นอัตราเงินปันผลอยู่ราวๆ 15% นะครับต่อปีนะครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับถือว่าเป็นจุดขายไอเดียในวันนี้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับระวังจะตกหลุมพรางของนะครับกองทุนรวมตัวนี้นะครับ MJ นะครับ LF หรือกองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ Major Cineplex Lifestyle หรือนะครับ Manager Cineplex เนี่ยนะครับมันจะมีรัชโยธินอย่างเงี้ยนะครับรัชโยธิน มีที่รังสิตนะครับมีที่รังสิตด้วยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับมันจะมีอยู่นะครับ3โครงการหลักๆที่เขาไปลงทุนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของรายละเอียดกันนะครับว่า ตัวเนี้ยนะครับมันมีอะไรที่เรานะครับน่าจะติดตามหรือไม่อย่างไรนะครับเราไปดูในส่วนของ Fact Sheet กันนะครับในส่วนของ Fact Sheet เนี่ย ลักษณะธุรกิจกองทุนรวมสิทธิการเช่าเนี่ยสิทธิการเช่าเนี่ยเป็น leasehold นะครับ leasehold เห็นไหมครับ leasehold ก็คือไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินหรืออาคารอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือ พูดง่ายๆก็คือเช่าทรัพย์สินเอามาบริหารนะครับรายได้หรือกำไรสุทธิเนี่ยก็เอามาจ่ายปันผลปีละ4ครั้งอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับฝีมือของผู้บริหารนะครับหรือว่าโครงการนี้เป็นยังไงนะครับเน่าหรือว่าดีนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ IPO 10 บาทตอนนี้เหลือ3บาท92แต่ว่ามันผ่านมาตั้งหลายปีแล้วนะครับ50มันก็18 ปีแล้วนะครับ18 ปี18 ปีเนี่ยคนที่ซื้อถือลงทุนอยู่จาก10 บาทตอนนี้เหลือ3บาท92เนี่ยนะครับเงินลงทุนจาก1ล้านเนี่ยครับก็จะเหลือ3 ก็จะเหลือ 392,000 บาทนะครับ ก็จะเหลือ1ล้านจะเหลืออยู่นะครับ 392,000 บาทนะครับแต่ตลอดระยะเวลา18 ปีเนี่ยนะครับก็ได้รับปันผลนะครับปันผลไป ซึ่งอัตราผลตอบแทนนะครับย้อนหลังไป18 ปีเนี่ยนะครับก็มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะได้ทุนคืนนะครับน่าจะได้ทุนคืนไปแล้วนะครับ ทำไมครับเพราะว่าบางปีก็มีการจ่ายปันผลนะครับ1บาทเนี่ย2ปี3ปีติดก็มีนะครับ ถ้า3ปีมันก็3บาทแล้วใช่ไหมครับบวกกับต้นทุนตรงเนี้ยมันก็เกือบ7บาทแล้วนะครับอย่างเราดูจากนะครับเราดูจากปีที่ผ่านมานะครับ เราดูจากปีที่ผ่านมา เห็นไหมครับเขาก็จ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ 13% ณต้นทุนราคา3บาท นะครับ92นะครับ3บาท92ณราคาปัจจุบันนะครับที่ผมมองดูอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็น10 บาทต้นทุน10 บาทจะได้รับปันผลเท่าไหร่เราก็เอาตรงเนี้ยนะครับมารวมกันทั้งหมดเลยนะครับเราคำนวณง่ายๆก็คือนะครับ14นะครับ14 สตางค์นะครับ14 สตางค์คูณ4เราอย่างนี้นะครับ14 สตางค์นะครับคูณ4หารด้วย10 บาทอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะตกอยู่นะครับประมาณ 5.6% นะครับสำหรับคนที่ต้นทุน IPO นะครับ ถ้าเรานะครับคำนวณแบบถัวเฉลี่ยเนี่ยบางปี1บาทนะครับอันเนี้ยถ้า1บาทก็คือ 10% 1 บาทนิดๆนะครับก็จะประมาณ 10% นะครับถ้า1บาท แต่ถ้าอย่างเนี้ยนะครับ อย่างเนี้ยมันอยู่ที่ 5.6% ยังไม่ถึงนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเราคำนวณจาก18 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะได้ทุนคืนละ3บาท92ที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับถึงจะมี drawdown หรือการลดลงของเงินลงทุนนะครับ ไป 600,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับแต่ว่าปันผลที่ได้รับนะครับราคาที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับก็เป็นกำไรล้วนๆนะครับฉันซื้อถือลงทุนไปเนี่ยก็ได้กำไรนะครับได้กำไรแต่เราต้องเอามาหารนะครับมาหาร18 ปีว่า3บาท92เนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับเราอะนะครับจะได้กำไรเท่าไหร่อย่างนี้เท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆคิดจะลงทุนณตอนนี้ที่เห็นว่าโอ้ราคามันหลุดต่ำกว่า10 บาทเนี่ยมันน่าลงทุนแล้วก็มันเย้ายวน ยั่วยวนใจด้วยปันผลที่สูงถ้าผมคิดจาก15 สตางค์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15% กว่าๆนะครับแต่เนี่ยมันโผล่มา19 สตางค์ครึ่งอย่างเงี้ยมันก็ได้เยอะกว่า15นะครับ 15% บวกนะครับขึ้นไปแต่นะครับทำไมมันจ่ายเยอะอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของราคาที่มันลดลงมานะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกองทุนรวมตัวเนี้ยเขามี3โครงการใช่ไหมครับโครงการ นะครับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินนะครับ รังสิตนะครับซีนีเพล็กซ์นะครับรังสิตแล้วก็โครงการการค้าไลฟ์สไตล์นะครับซูซูกิอเวนิวรัชโยธินอย่างเงี้ย3โครงการนะครับหลักๆเลยโครงการนี้นะครับจะหมดอายุปี71นะครับช่วงกุมภาฉะนั้นก็เหลือเวลาอีกประมาณ2ปี นะครับ2ปีเท่านั้นเอง ฉะนั้น2ปีเนี่ย มันจึงน่าเป็นห่วงเห็นไหมครับมันจึงจ่ายปันผลเยอะล่อตาล่อใจแล้วก็ยังไม่แน่ว่าจะต่ออายุสัญญาได้แต่โครงการแรกเนี่ยรัชโยธินเนี่ยไม่น่าห่วงนะครับเพราะว่าเหลืออีกประมาณ41ปีนะครับต่อสัญญาเนี่ย นะครับได้รับคำมั่นสัญญาต่อสัญญาไปเนี่ย41ปีนะครับ โครงการสุดท้ายเนี่ยนะครับโครงการสุดท้ายเนี่ยปี83นะครับหมดปี83ก็จะประมาณ 14-15 ปีนะครับ15 ปีอย่างเงี้ยอันนี้2โครงการนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะครับแต่โครงการตรงกลางเนี่ยรังสิตนะครับรังสิต สัดส่วนรายได้ประมาณ 17% ก็ไม่ได้มากอะไรนะครับถ้าเราไม่คิดมากอะไรนะครับเราลงทุนด้วยอัตราผลตอบแทนประมาณ 15% ต่อปีเนี่ย อาจจะ น่าสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เพื่อนๆไปตัดสินใจเองนะครับไปอ่านรายงานประจำปีเพิ่มเติมนะครับที่สำคัญนะครับถ้าใครจะซื้อถือลงทุนนะครับ20-30 ปีอย่างเงี้ยนะครับถ้าเห็นโครงการหลักๆนะครับเพราะว่าโครงการนี้เขาลงทุนเยอะนะครับตรงนี้ 2,000 กว่าล้านนะครับ 2,000 กว่าล้านโครงการแรกเนี่ยโครงการที่2มันแค่ประมาณ88 ล้านนะครับ80 กว่าล้านเองมันนิดๆหน่อยๆมันไม่มีนัยสำคัญนะครับ40ถึง88 ล้านขึ้นอยู่กับอายุสัญญาเช่านะครับมันก็ไม่มากไม่มายอะไรนะครับ มันจะแตกต่างกับโครงการที่รัชโยธินนะครับลงทุนนะมันเห็นไหมครับเม็ดเงินที่ลงทุนอยู่อย่างนี้เราไปดูตัวเลขกันบ้างนะครับ เราไปดูตัวเลขเห็นไหมครับเพื่อนๆที่บอกเพื่อนๆนะว่าเขาจ่ายปันผลเป็นยังไงเห็นไหมครับ ปีละ4ครั้ง4ครั้งเนี่ยนะครับอันเนี้ยเพื่อนๆสามารถที่จะไปตรวจสอบย้อนหลังได้นะครับ3ครั้งอันมี3ครั้งบ้าง4ครั้งบ้างอันนี้3อันนี้4นะครับอันนี้3อย่างเงี้ยนะครับมี3บ้าง4ครั้งบ้างนะครับหลักๆก็จะอยู่ที่ประมาณเนี้ยนะครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ไปเช็คดูรายละเอียดนะครับของ ตัวนี้นะครับในส่วนของเรื่องของ สัดส่วนรายได้นะครับ สัดส่วนรายได้นะครับ การเช่าพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยสัดส่วนรายได้จากเงินลงทุน ก็ไม่เต็มนะครับหนี้เนี่ยมันน้อยอยู่แล้วนะครับหนี้100กว่าล้านเองนะครับ มูลค่าโครงการ 3,000 กว่าล้าน อันเนี้ยนะครับสัดส่วนรายได้นะครับไม่ได้เต็ม 100% นะครับ 80-90% นี่ก็หรูละอันนี้ 67% เราก็ดู นะครับ เราก็น่าจะรู้อยู่ว่าห้างสรรพสินค้า หรือว่าพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเป็นช่วงที่คนอาจจะไม่รู้เดินห้างเยอะหรือเปล่าอะไรต่างๆเราดูจากตัวเลขตรงนี้ก็ drop ลงมานะครับ ในส่วนของงบการเงินเนี่ยถ้าเราดู ในช่วง 5 ปีนะครับในช่วง 5 ปีเป็นตัวประกอบนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับสินทรัพย์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าล้านนะครับนี่นิดหน่อยนะครับนี่100กว่าล้านนะครับ แล้วในส่วนของรายได้นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับประมาณนี้นะครับประมาณ 300 กว่าล้านนะครับค่าใช้จ่ายประมาณ100 กว่าล้านนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก200 ล้านนะครับ200 ล้านบาทง่ายๆแค่นี้นะครับอันนี้ก็ Q1 ของปี 68 นะครับ80 ล้านอย่างนี้นะครับอันนี้ Q2 ยังไม่ออกนะครับในส่วนของ การจ่ายปันผลเห็นไหมครับเขาคำนวณมาคร่าวๆว่าอยู่ที่ประมาณ 15.80% นะครับถ้าเราเฉลี่ยแล้วมันก็เกิน 5 นะครับกองทุนรวมเนี่ยเราก็ควรจะพิจารณากองทุนรวมที่จ่ายปันผลสัก 8% ขึ้นไปนะครับ มากกว่าหุ้นรายตัวนิดหนึ่งถึงจะดีนะครับอันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับแต่ถ้าจะให้วางแผนการลงทุนเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ อาจจะสนใจสมัครนะครับสมาชิกที่ปรึกษาพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยได้รายเดือน500 บาทนะครับ รายปี 5,000 บาทก็ลองพิจารณาใต้คลิปนะครับก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนขอบคุณครับ